ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่กลัวความสูงอย่างรุนแรงจนกระทบการใช้ชีวิตประจำวันทำอย่างไรให้หายกลัวความสูงได้ไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ อาจารย์คะโรคกลัวความสูงค่ะคือโรคอะไรแล้วแบบไหนที่เรียกว่าผิดปกติคะ
ค่ะ มันก็น่าสงสัยใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆคนเราส่วนมากเวลาขึ้นไปที่สูงๆมันก็น่ากลัวทั้งนั้นนะคะแต่ว่า มีคนบางส่วนค่ะที่กลัวมากจนผิดปกติจนเป็นโรคกลัวความสูงหรือที่เรียกว่า acrophobia ก็คือกลัวสิ่งที่คนปกติไม่น่าจะกลัวกันเช่นการขึ้นบันไดหรือว่าไปจอดรถที่สูงๆหรือว่าการมองลงมาจากสะพานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอกลัวมากเนี่ยก็จะมีอาการเหมือนหายใจไม่ทั่วท้องหรือว่าใจสั่นหน้ามืดได้จนทำให้เวลาที่ต้องไปที่สูงหรือไปขึ้นลิฟต์ไปชั้นสูงๆก็จะแบบไม่ไปแล้วซึ่งมันทำให้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันค่ะ
อาจารย์คะแล้วโรคนี้ค่ะมีสาเหตุของการเกิดโรคไหมคะ
ค่ะจริงๆมันเป็นโรคกังวลชนิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่ากลัวเฉพาะแค่ความสูงแต่ว่าไม่ได้กลัวอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีความหลังฝังใจเกี่ยวกับความสูงเช่นเคยตกจากที่สูงในวัยเด็กหรือว่าเห็นคนตกลงมาแล้วได้รับบาดเจ็บก็เลยกลายเป็นฝังใจพอเห็นที่สูงมันก็จะกระตุ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเรามีแนวทางการรักษาไหมคะอาจารย์เพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้ค่ะดูน่าสงสารมากๆเลยที่เขาจะต้องใช้ชีวิตประจำวันกันค่ะ
ค่ะหลักการก็คือการเผชิญนะคะอาจจะดูภาพนิ่งก่อนดูภาพตึกภาพสะพานอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอไม่กลัวเราก็อาจจะดูคลิปพอดูคลิปแล้วไปต่อได้เราก็อาจจะให้คนไข้ลองเช่นถ้ากลัวที่จอดรถสูงๆอย่างเงี้ยนะคะให้เริ่มขับรถจากชั้น2ก่อนถ้าเกิดไม่กลัวก็ไปชั้น3ชั้น4ชั้น5อย่างเงี้ยค่ะคือเราจะค่อยๆสเต็ปเพราะว่าไม่งั้นมันจะทรมานมากจนเกินไปหรือตอนแรกถ้าเกิดไปคนเดียวไม่ได้ก็อาจจะหาเพื่อนไปก่อนแล้วถ้ามั่นใจก็ค่อย ขับรถขึ้นที่จอดคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะที่สุดแล้วถ้าเกิดว่า มันยังไม่หายแล้วมันจำเป็นต้องไปเผชิญจริงๆอะค่ะใช้ยาช่วยคลายกังวลได้นะคะซึ่งอันนี้อยากให้มาปรึกษากับจิตแพทย์ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะเป็นความรู้ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะคนเรานะคะจะมีความกลัวที่ไม่เหมือนกันค่ะนอกจากกลัวความสูงยังมีกลัวเข็มกลัวที่แคบทางรายการจะเชิญอาจารย์มาให้ความรู้อีกนะคะ
ยินดีค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน